สวัสดีนะครับเด็กๆวันนี้นะครับครูเลิศจะพามาสอนในเรื่องของ Gerund นะครับก่อนอื่นเลยครูเลิศสอนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อว่า ครูบุญเลิศพนาลัยสีทองนะครับหรือเด็กๆจะเรียกว่าครูเลิศก็ได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้พร้อมๆกันว่า Gerund มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับ What is gerund? Gerund คืออะไรครับมาดูกันเลยว่า gerund ก็คือ verb ที่เราเติม ing นั่นเองนะครับ หรือเราจะเรียกภาษาไทยว่าอาการนามนะครับซึ่งหมายถึง verb ที่เราเติม ing แต่ว่ามันจะไม่ทำหน้าที่เหมือน verb นะครับแต่มันจะทำหน้าที่เหมือนกับคำนามคือสามารถเป็นประธานก็ได้เป็นกรรมก็ได้นั่นเองนะครับแต่เมื่อเราแปลออกมาเป็นภาษาไทยแล้วนะครับมันจะมีคำว่าการนำหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างในหน้าต่อไปกันนะครับ ครับหน้านี้เราจะมาดูตัวอย่าง gerund ไปพร้อมๆกันนะครับว่าลักษณะของ gerund มันเป็นยังไงนะครับมาดูกันเลยครับตัวอย่างแรกนะครับคือคำว่า eat eat ถ้าเป็นคำกริยาแปลว่ากินใช่ไหมครับ พอเราเปลี่ยนเป็น gerund ก็คือ eating eating แปลว่าการกินนั่นเองนะครับต่อไปคำว่า hunt hunt แปลว่าล่านะครับ พอเราเปลี่ยนเป็น gerund ก็กลายเป็น hunting hunting ก็แปลว่าการล่านะครับ ต่อไป brush brush พอเปลี่ยนเป็น gerund แปลว่า brushing brushing แปลว่าการแปรงนะครับ ต่อไป smoke smoke แปลว่าสูบบุหรี่นะครับ พอเปลี่ยนเป็น gerund ก็กลายเป็น smoking smoking ก็แปลว่าการสูบบุหรี่นะครับ ต่อไปคำว่า open open แปลว่าเปิดใช่ไหมครับพอเรากลายเป็น gerund ก็คือคำว่า opening opening แปลว่าการเปิดนั่นเองนะครับคำต่อไป meet meet พอเปลี่ยนเป็น gerund ก็กลายเป็นคำว่า meeting meeting แปลว่าการพบปะ นะครับต่อไป walk walk แปลว่าเดินใช่ไหมครับ พอเราเปลี่ยนเป็น gerund walking walking แปลว่าการเดินนะครับ ต่อไป paint paint แปลว่าทาสีนะครับ ก็กลายเป็น painting painting กลายเป็นการทาสีนะครับ ต่อไปคำว่า wait wait แปลว่ารอนะครับ กลายเป็น waiting waiting การรอนะครับ ต่อไปคำสุดท้ายที่ครูเลิกจะยกตัวอย่างคือคำว่า learn learn แปลว่าเรียนนะครับ พอกลายเป็น gerund ก็กลายเป็น learning learning แปลว่าการเรียนนั่นเองนะครับ สังเกตว่า gerund ก็คือมาจากคำกริยาโดยการเติม ing นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูกันที่หลักการใช้ gerund ว่าใช้ยังไงนะครับ โดยเรามาดูกันที่ข้อแรกกันเลยครับ ว่าใช้ยังไงนะครับ ข้อแรกเลยก็คือการใช้ gerund เป็นประธานของประโยคนะครับ ก็คือทำหน้าที่เป็นประธานแล้วก็อยู่หน้าประโยคนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างพร้อมๆกันครับ ตัวอย่างแรกนะครับ Eating a lot is not good for health ก็คือการกินเยอะเนี่ยทำให้ไม่ดีต่อสุขภาพของเรานั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่สอง Hunting tigers is dangerous ก็คือการล่าเสือเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่สาม Flying makes me nervous การบินทำให้ฉันรู้สึกเครียดหรือว่ารู้สึกกังวลนั่นเองนะครับ การบินในที่นี้ก็คือการขึ้นเครื่องบินนั่นเองนะครับ ต่อไป brushing your teeth is important ก็คือการแปรงฟันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญนั่นเองนะครับ ตัวอย่างสุดท้าย smoking causes lung cancer ก็คือการสูบบุหรี่เป็นสาเหตุของมะเร็งปอดนั่นเองนะครับ สังเกตว่าเวลาครูเลิศแปลครูเลิศจะมีคำว่าการนำหน้าเสมอนะครับ ในกรณีที่เป็น gerund ก็คือ verb ที่เราเติม ing นั่นเองนะครับ ครับ เรามาดูหลักการใช้ gerund ในข้อต่อไปนะครับ มาดูกันเลยครับ การใช้ gerund เป็นตัวเติมเต็มคำกริยา verb to be นะครับ ก็คือการเอา gerund ตามหลัง verb to be นั่นเองนะครับจำได้ไหมเอ่ยว่า verb to be คืออะไรครับ แน่ๆ หลายคนอาจจะจำได้ หลายคนอาจจะลืมไปแล้ว verb to be คืออะไรนะครับ มาดูกันเลยครับ verb to be ก็คือ is am are นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นช่องสองของ verb to be ก็จะเป็นคำว่า was กับ were แต่ทีนี้ครูเลิศจะเน้นเฉพาะ is am are ไว้ก่อนนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับก็คือ my favorite activity is playing tennis ก็คือกีฬาหรือว่ากิจกรรมที่ฉันโปรดปรานเนี่ยก็คือการเล่นเทนนิสนะครับ ตัวอย่างที่สอง My father's hobbies are reading a newspaper and planting a tree ก็คือ งานอดิเรกของคุณพ่อของฉันเนี่ยก็คือการอ่านหนังสือพิมพ์ และการปลูกต้นไม้นั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อไป One of John's happy life is watching T V on the sofa ก็คือ แปลว่าหนึ่งในชีวิตที่มีความสุขของจอห์นเนี่ยก็คือการดูทีวีอยู่บนโซฟานั่นเองนะครับ สังเกตว่าตัวสีแดงๆก็คือ verb to be นะครับ แล้วก็ตัวสีน้ำเงินก็จะเป็น gerund อันนี้ในกรณีที่ gerund ตามหลัง verb to be นะครับ เอาละครับ เรามาดูกันที่หลักการใช้ gerund ข้อสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือหากใช้คำบุพบท without ที่แปลว่าปราศจากหรือว่าไม่มีนั่นเองนะครับ with in at by of for about before after ต่อด้วยคำกริยาจำเป็นต้องอยู่ในรูป gerund เสมอนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ ถ้าเจอ preposition เหล่านี้ให้ เด็กๆตามหลังด้วย gerund นั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยครับ เช่นประโยคว่า Can you sniff without opening your mouth? Can you sniff without opening your mouth? นะครับ ก็คือแปลว่าคุณจะจามโดยไม่ต้องเปิดปากได้ไหม She is good at painting ก็คือหล่อนหรือว่าเขาเนี่ยถนัดในเรื่องของการระบายสีทาสีนั่นเองนะครับ He is writing a letter by using my pen ก็คือเขากำลังเขียนจดหมายโดยใช้ปากกาของฉันนะครับ ตัวอย่างต่อไป We arrived in Bangkok after driving all night คือพวกเราได้มาถึงกรุงเทพมหานครหลังจากได้ขับรถมาทั้งคืนเลยนะครับ ตัวอย่างสุดท้าย She came to my house for telling me the truth ก็คือหล่อน มาที่บ้านฉันเพื่อที่จะบอกความจริงให้กับฉันนะครับ สังเกตคำที่ครูเลิศไฮไลท์สีเหลืองไว้ก็คือ preposition นั่นเองนะครับ ส่วนคำที่เป็นสีน้ำเงินตัวหนา นั่นก็คือ gerund นั่นเองนะครับ สังเกตว่าถ้าเราเจอ preposition เหล่านี้ เราจะตามด้วย gerund นั่นเองนะครับ หวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจนะครับในหน้านี้ ครับผม เนื่องจาก gerund นะครับ มันเกี่ยวกับการเติม ing หลังคำกริยานะครับ เพราะฉะนั้นครูเลิศก็เลยอยากจะทบทวนหลักการเติม ing ให้เด็กๆได้กลับมารื้อฟื้นความรู้กันหน่อยนะครับ ดูซิว่าเราจะจำได้ไหมนะครับ โดยที่เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยครับ ครับผม ถ้าคำกริยาทั่วไปนะครับ ให้เด็กๆเติม ing ได้เลยนะครับ เช่นคำว่า Walk ก็กลายเป็น walking นะครับ Tell ที่แปลว่าบอกหรือกล่าวนะครับ กลายเป็น telling นะครับ คำว่า talk talk ที่แปลว่าพูดนะครับ ก็กลายเป็น talking talking นะครับ ต่อไปคำว่า clean clean ทำความสะอาดนะครับ กลายเป็นคำว่า cleaning cleaning เป็นต้นนะครับ อันนี้กฎข้อแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกฎข้อต่อไปกันเลยครับ ครับมาดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ หลักการเติม ing ข้อที่สองก็คือคำกริยาที่ลงท้ายด้วย e นะครับ ถ้าคำกริยาใดก็ตามที่ลงท้ายด้วย e ให้เด็กๆตัด e ออกแล้วก็เติม ing นะครับ ดูที่ตัวอย่างเลยครับ คำว่า bite bite ที่แปลว่ากัดนะครับ กลายเป็นคำว่า biting biting นะครับ ต่อไปคำว่า dance dance ที่แปลว่าเต้นนะฮะ กลายเป็นคำว่า dancing dancing live live กลายเป็น living living นะครับ smoke smoke พอเราเติม ing ปุ๊บ จะกลายเป็นคำว่า smoking smoking สังเกตว่าคำกริยาที่ลงท้ายด้วย e เราจะตัด e ออกนะครับ แล้วก็ค่อยเติม ing นั่นเองนะครับ ครับ ต่อไปเป็นกฎข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามคำกริยาที่ลงท้ายด้วยสระ นั่นก็คือ a e i o u มากกว่าหนึ่งตัวนะครับ ก็คือประกอบด้วยสระสองตัวนะครับ ให้เด็กๆเติม ing ได้เลยนะครับ อย่างเช่น see ที่แปลว่ามองหรือว่าเห็นนะครับ กลายเป็น singing singing สังเกตว่าเติม ing ได้เลยนะครับ ต่อไปคำว่า canoe canoe ที่แปลว่าพายเรือ canoe นะครับ กลายเป็น canoeing canoeing agree agree ที่แปลว่าเห็นด้วยนะครับ กลายเป็น agreeing agreeing นะครับ ก็คือเติม ing ได้เลยนั่นเองนะครับ ตัวอย่างสุดท้าย flee flee ที่แปลว่าหนีนะครับ วิ่งหนี กลายเป็น fleeing fleeing นะครับ fleeing สังเกตว่ามีสระประกอบด้วยสองตัว เช่น see ก็ e สองตัวนะครับ canoe o กับ e agree ก็ e สองตัวเช่นกันส่วนคำว่า flee ก็เป็น e สองตัวเช่นกัน ซึ่งเป็นสระต่อกันสองตัวให้เด็กๆเติม ing ได้เลยนะครับ ในกรณีนี้ ต่อไปเป็นกฎการเติม ing ข้อที่ สี่ ก็คือคำที่ลงท้ายด้วย ie มาดูกันครับว่าเราจะต้องทำยังไงครับ เช่นคำว่า lie lie ที่แปลว่าโกหกนะครับ ก็กลายเป็น lying lying ก็คือให้เด็กๆเปลี่ยน ie เป็นตัว y แล้วค่อยเติม ing นั่นเองนะครับคำต่อไป die die ที่แปลว่าตายนะครับ ก็กลายเป็น dying dying ก็เปลี่ยนจาก ie เป็นตัว y แล้วเติม ing นะครับคำต่อไปคือคำว่า tie tie ที่แปลว่าผูกหรือมัดไว้นะครับ ก็กลายเป็น tying tying นะครับ สังเกตนะครับว่าถ้าคำกริยาใดก็ตามที่ลงท้ายด้วย ie ให้เด็กๆเปลี่ยนเป็นตัว y แล้วก็ค่อยเติม ing นะครับ ครับมาดูกันที่กฎข้อที่ห้านะครับคำกริยาพยางค์เดียวที่มีตัวสะกดตัวเดียวนะครับ และก็สระมีแค่ตัวเดียวเช่นกันนะครับ ให้เด็กๆเพิ่มตัวสะกดอีกหนึ่งตัวแล้วค่อยเติม ing นะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยครับ เช่นคำว่า plan plan ที่แปลว่าวางแผนนะครับ ก็จะกลายเป็นคำว่า planning planning สังเกตว่าเราจะเพิ่ม n อีกหนึ่งตัวแล้วค่อยเติม ing นะครับคำว่า run run ที่แปลว่าวิ่งนะครับ ก็จะกลายเป็น running running ก็เพิ่มตัวสะกดเช่นกันนะครับ ต่อไปคำว่า shop shop ที่แปลว่าจับจ่ายซื้อของนะครับ ก็กลายเป็นคำว่า shopping shopping นะครับคำต่อไป sit sit ที่แปลว่านั่งนะครับ ก็กลายเป็นคำว่า sitting sitting นะครับ ถ้าอยู่ในกรณีนี้ให้เด็กๆเพิ่มตัวสะกดอีกหนึ่งตัว แล้วค่อยเติม ing นะครับ อย่าลืมนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับการเติม ing ข้อที่หกนะครับ หลักการก็คือ ถ้าคำกริยามีสองพยางค์หรือว่าออกเสียงหนักที่พยางค์หลังนะครับ มีสระและตัวสะกดตัวเดียวนะครับ ให้เด็กๆเพิ่มตัวสะกดเช่นกัน เช่นคำว่า forget forget กลายเป็น forgetting forgetting ก็แปลว่าลืมนั่นเองนะครับ ต่อไปคำว่า begin begin ที่แปลว่าเริ่มต้นนะฮะ กลายเป็น beginning beginning ต่อไป permit permit แปลว่าอนุญาตนะครับ กลายเป็น permitting permitting ต่อไป admit admit ที่แปลว่า ยอมรับนะครับ กลายเป็น admitting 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 เป็นต้นนะครับ ครับผมสำหรับข้อที่เจ็ดนะครับ ถ้าออกเสียงเน้นหนักที่พยางค์หน้า ไม่ต้องเพิ่มตัวสะกดต่อท้ายให้เติม ing ได้เลยนะครับ ในกรณีที่คำกริยามีสองพยางค์แต่ว่าเราออกเสียงหนักที่พยางค์แรกนะครับ เช่นคำว่า cover cover ก็กลายเป็น covering covering ไม่ต้องเบิ้ล i ตัวสะกดนะครับ แล้วเติม ing ได้เลย visit visit ก็กลายเป็น visiting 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 นะครับ open open กลายเป็น opening opening target target ก็กลายเป็น targeting targeting เป็นต้นนะครับเอาละครับ เรามาดูกันที่กฎข้อสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือกฎข้อที่แปดนั่นเองนะครับ ก็คือคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y นะครับ ให้เด็กๆเติม ing ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้า y เป็นสระหรือว่าพยัญชนะก็ตาม ให้เด็กๆเติม ing ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวอย่างเช่น play ที่แปลว่าเล่นนะครับ กลายเป็น playing playing fly fly ที่แปลว่าบินนะครับ ก็กลายเป็นคำว่า flying flying นะครับ ต่อไปคำว่า carry carry ที่แปลว่าถือนะครับ ก็กลายเป็นคำว่า carrying carrying นะครับ ต่อไปคำสุดท้ายที่ครูเลิกจะยกตัวอย่างคือคำว่า stay stay ที่แปลว่าอยู่หรือว่าพักอาศัยนะครับ ก็กลายเป็นคำว่า staying staying นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าลงท้ายด้วย y เด็กๆสามารถเติม ing ได้เลยนะครับ ทั้งหมดมี แปด ข้อ หวังว่าเด็กๆคงจะจำได้นะครับ ครับ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนบทเรียนเกี่ยวกับ Gerund ไปนะครับ ครูเลิศหวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจนะครับ แต่ในกรณีที่คนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ให้เด็กๆไปสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากใบความรู้ที่ครูเลิศเตรียมไว้ใน บทเรียนออนไลน์ไว้นะครับ แล้วก็ในหนังสือ English Exercise นะครับ หน้า สิบถึงสิบห้า นะครับ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความรู้นะครับ ใน English Exercise เช่นกัน หน้า สิบหก นะครับ หลังจากนั้นเด็กๆก็สามารถส่งงานได้ตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดนะครับ อย่าลืมไปทำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูเลอร์ก็ขอขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะครับ Thank you for your attention. See you again next time. เจอกันคลิปหน้าครับเด็กๆ สวัสดีครับ.